Ook mee. Staat op de lijst althans.
คลิปนี้ครับไปดูแมตช์การกุศลนะครับ
Speelde het weekend natuurlijk nog de topwedstrijd tegen Manchester United.
รวมดาราโลกครับ ยู เอ็นดี พี นะครับ
Was even heen en weer gevochten voor deze
เจอ กับอดีตนักเตะของซางเอเตียนครับออลสตาร์ดูครับข้ามมาครับคาเรนเซดอฟครับเซดอฟดีดมาลูกนี้จับก่อนครับซีดานเล่นกับเซดอฟครับแล้วยกไป
Trezeguet. Poborski. Zidane. Seedorf.
ข้างในกระโดด
Poborski lepelt de bal voor de goal.
แป เข้าไปเลยครับหนึ่งศูนย์
Ah, daar is de eerste al.
ครับนี่ครับดาวิด เทรเซเก้
Trezeguet in de vierde minuut. Er wordt wat uh, gelachen, gegrijnst.
ก็ ย้อนกลับไปเมื่อสักประมาณ
Er is een subtiel balletje wat uh, Poborski uit stand gegeven.
สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ แมตช์นี้
En Trezeguet,
สองพันสิบห้า ครับ
wat hij zijn hele carrière heeft gedaan, van dichtbij uh, de ballen binnentikken.
ก็เป็นแมตช์ เรียกว่าการกุศลนะครับ ยู เอ็น ดี พี รวมดาราแสงเอเตียนนะครับ
Moyo, de zijkant.
ลุยขึ้นมาครับเปิดมาแล้วได้วอลเล่ครับอ้าวตีเสมอได้ครับหนึ่งเท่าครับ
Voorzet, lekker binnengeschoten, één-één. Alex Diaz,
ก็เป็น
Braziliaan.
โครงการการ กุศลนะครับ
De grote speler in de geschiedenis
ยู เอ็นดี พี ก็มีซีดินซีดานครับเป็นหัวหอกครับแต่คลิปนี้เดี๋ยว
van uh, Saint-Étienne.
ให้ดูนะครับ
Mooie goal van hem en iedereen glimlacht en grijnst.
โรนัลโด ครับ
Hij kan het nog.
หรือว่าบ้านเราก็เรียกว่าโดอ้วนนั่นแหละครับ
Knap van uh, Alex Diaz, één-één alweer.
ที่
Hier is de volgende aanval van uh, de All-Stars.
คลิปที่ แล้วก่อนๆเราได้ดูไปแล้วนะครับว่าช่วงพีคๆนี่เร็วจัดขนาดไหนครับคลิปนี้
Saint-Étienne. En Batlle
เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าทักษะแกก็ยังสุดยอดนะครับขนาดใน
maakt er twee-één.
ช่วงที่
Kwam als het nalagen pas naar uh, Saint-Étienne.
สภาพร่างกายนี่เรียกว่าหมดสภาพแล้วอะครับ
Die uh, Batlle. Is hier een dikke dertiger.
โอ้แต่ว่าทักษะยังดีครับ
Drie succesvolle jaren gekend bij uh, Les Verts.
นี่แสงเอเตียนนะครับนำสองหนึ่งนี่ครับดูจังหวะตรงนี้ครับโยกมาครับเปิดเข้าไปโมงตั้งมาแล้วโรนัล
Seedorf.
โด
Ronaldo schiet hem erin.
ครับโอ้โห
Ja, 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 ja.
นี่ครับ เท้าขวา
Iedereen kan klappen, inclusief uh, de doelman.
กดเข้าไปครับยิ้มแฉ่งเลยครับคาฟูดูอีกครั้งหนึ่งครับ
En zo is het twee-twee geworden.
ไม่ต้องจับ ครับนี่ครับโรนัลโดอดีตระดับศูนย์หน้าเรียกว่าเป็นระดับตำนานครับ
En hier ging het natuurlijk om.
โมง ชงมาปุ๊บ
Janot klapt.
ซัดเลยครับโรนัล
Ronaldo moest er een maken.
โดครับ
Dat geldt ook voor Zidane. Die zal later wel aan de beurt komen.
สอง เท่า นี่ครับดูสภาพตอนนั้นครับเรียก
Barcelona.
ว่า
Daarna de grote problemen. Hier is het trouwens al uh, drie-twee.
ตัวใหญ่มากๆครับโรนัลโดครับและนี่
Die mag er ook zijn van uh, Clarence.
ครับคาเลนเซดอฟครับ หลุดไปชิปลูกนี้ครับปัดได้ครับ
Mooie goal.
ลากไปครับเซด อฟแล้วก็
Misschien wel de mooiste tot nu toe. Het subtiele stiftje van uh, Seedorf.
บรรจงชิปครับ เนี่ยเซดอฟรูปร่างยังดีอยู่เลยนะครับมารักษา สวดทรงดีมากครับ
Is ze fit nog hoor, potverdorie.
เช่นเดียวกับซีดีซี
Hier is
ดาน
Batlle die naar het gras gaat.
ส่วน โรนัลโดนี่ก็
Met vier tegen één. Dat zouden ze moeten kunnen uitspelen.
สภาพเรียกว่า มา
Barthez blijft staan. Hier is uh, Moyo.
ตัวใหญ่แล้วครับดูครับซางเอเตียน ก็มาตีเสมอได้นะครับ
Dan maar zelf. Moyo. drie-drie.
ซางเอเตียนออลสตาร์ครับ
Een van de jongste spelers in deze twee selecties is Moyo.
ดึงจังหวะ หนึ่งแล้วก็ซัดเข้าไปครับก็ไม่ได้เน้นผลอะไรเท่าไหร่นะครับและดู จังหวะตรงนี้ครับพักอกแล้วดีดลูกนี้
Daar is uh, Zidane. Ronaldo. Oei, op de lat.
เกือบเข้าครับโรนัลโด ฉกมาอีกที
Lekker dat je dat nog wel eens kunt zeggen.
หนึ่ง
Zidane naar Ronaldo.
คัดกลับมาแล้วก็นี่
Hier is Ronaldo weer.
ครับโรนัลโดซัดเข้าไปครับ
Nu schiet hij er wel in. Maar hij staat. Kan die de bal nog lekker raken voor vier-drie.
เป็นประตู สี่สามครับดูแม่สุดยอดครับโรนัลโดนะครับ
Zij zijn natuurlijk gewoon hun jeugdidool aan het werk.
ขนาดสภาพร่างกายไม่ค่อยเอื้อ แล้วนะครับ
Zo simpel is het. Daar zit een generatie tussen.
นี่ครับดูครับขยับมารอแล้วก็ยังยิงเข้าไปได้ครับ
Voor mannen als Aubameyang
ดู
is.